แอบอยู่ต้นไม้
นิมิตของเธอให้มองเห็นได้ไม่ชัด จนทำให้เอ็ด
อืม
วันนี้หนูไม่ได้ช่วยเด็กเลยเนี่ยหนูเดินไปช่วยเด็ก
อ๋อเรามีภารกิจคือเราต้องไปช่วยเด็กใช่ไหม
ใช่ เด็กไดโน
แล้วเด็กอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราต้องดู อ่ะ
เตอร์ไม่ไปช่วยเด็กอะเตอร์
ได้แต่หนูขอข้อดอน
ทอดดอง <laughs> แม่เต้หนูได้ยินเต้บอกว่าทอดดอง
โจ
อืม
ข้าเดินก็ข้ารอน
มาแล้วหมาป่า ฉันจะมากินข้า
เจออะไรในหีบบัตเตอร์
หมาป่าอร่อยของฉัน
เจอหอกเอาหอกมาทำอะไรแทงหมาป่า
ใช่
แมลงมันชอบกินอ่ะ
เราฆ่าแมงมุมได้ไหม
ไม่ได้
เอ้าแต่แมงมุมเยอะมากเลยนะเนี่ย
แม่
นี่เตอร์ไปช่วยเด็กปะเนี่ย
อะไรกัน
เด็กอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่ได้
เอาแล้วเด็กอยู่ตรงไหน
เด็กอยู่
เด็กอะ
เราต้องโอ๊ย แมลงหยุดก่อนนะ
อยู่นี่ กระดาษอยู่นี่ป่ะ
เตอร์เดี๋ยวไปแป๊บนึง แม่บันทึกหน้าจอแป๊บ นึง
เราจะไปช่วยเด็กแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ไหมช่วยเด็กได้คนหนึ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะ ทั้งที่บัตเตอร์
บัตเตอร์กินอาหาร
เดี๋ยวบัตเตอร์ขอ เอ้ยมันจะมืด
กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วเอาฟักทองไปด้วยซิ
พันเลย ขอค่อยเอากระป๋อง
แล้วกวางมันจะกินฟักทองไหมเนี่ย
ไม่กิน
กินสิ ฮะ แม่บัตเตอร์กับการมีอย่างใหญ่มากเลยอะ
อืม อย่าเพิ่งเดี๋ยวรออย่าเพิ่งกดอะไรนะ โอเค พี่ไบร์ททำอะไรอยู่ของพี่ไบร์ท99 วันในป่าของพี่ไบร์ทถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่12ค่ะ
หรอหนูทำภารกิจอะไรอยู่อะ
ทำภารกิจ ภารกิจ แต่ว่าหนูขอไปกินข้าวก่อน หิว
กินอะไรอะ
กินอาหาร
บัตเตอร์ทำไมเสียงของบัตเตอร์เป็นอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ากวางไงอ่ะ
กวางจะมาเหรอ
มา
กวางแวมไพร์อะนะ
ใช่
ใช่กวางอ่ะ กวางกินอ่ะกินหมาป่า
แล้วมันก็กินหมี่ด้วย
กินไบร์ทกับบัตเตอร์ไหม
ไม่
ไม่
หนูจะหนีไปไหนถ้ากวางมาต้องอยู่กองข้างๆกองไฟเหรอ
ใช่
ใช่กล่อง
แล้วถ้ากองไฟไม่มีกวางมันมาไหมหุ้ยคนนี้ล่าหมีได้บัตเตอร์
แต่หนูว่าหนีได้
อ้าวบัตเตอร์ล่าได้เหรอใช่เหรอ
ได้เกตอนมาบุกเราต้องเอาไถ่เราต้องเอาไถ่ดูไม้อ่ะ
อืม
แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
หนูต้องไปเถอะทุกกับ
หนูอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ
ไว้กับบัตเตอร์นี่เล่นด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นลูกกันหนูเล่นคนเดียวเนี่ย
แล้วหนู
อ้าวเหรอ
ใช่ไม่มีใครอยากเข้ากับหนูเลยอ่ะ แล้วมีคนนึงที่เข้ากับหนูอ่ะ
มันต้องเข้า5
แล้ว
คนหรือเปล่าถึงจะได้เล่น
อัน
ใช่แต่ว่าเขาออกจากเกมอ่ะ
ไม่ค่อย
แต่ว่าจอนโจรมาบุกหนูก็รอดมาได้
โอ้ยเอาตัวรอดได้จนถึงวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันที่12อยู่ ทำไมเสียงผีมันน่ากลัว
ไบร์ทไม่บัตเตอร์ไม่ไปช่วยเด็กอ่ะ
แล้วหนูอะไร
เราไปภารกิจไปช่วยเด็กนี่เราทำคนเดียวได้ไหม เฮ้ยบัตเตอร์แข็งแกร่งนะน่ะฆ่าหมาจิ้ม2 ทีตายเลย
แล้วหนู
หนูต้องไปตัดไม้ แม่รู้ไหมว่า
เฮ้ยบัตเตอร์จิ้ม 2 ทีมันตายเลย
แม่รู้ไหมว่าเพื่อนให้ปืนเอเลี่ยนหนูอ่ะ
เอ้ย
แม่รู้ไหมว่าเพื่อนให้บ้าเต้าบ้าเต้า
มาบ้า มาบ้า เอ้
บ้าเต้า
ย
บัตเตอร์โดนหมากัดอยู่ลูก
แม่ดูนี่เพื่อนให้ปืนเอเลี่ยนหนูอ่ะ
โอ้เฟี้ยวเลยปืนเอเลี่ยนสีชมพูอย่างน่ารักอะ
ขอดูหน่อย
บัตเตอร์ระวังหมาไปกินข้าวก่อนเร็ว ยังไงหมามา
ได้เก่ง
กินข้าวมันต้องมีอันนี้ มันต้องเป็นอันนี้อ่ะ มันจะช่วยอันนี้ไม่ได้
หนูไม่เก็บเนื้อไปอ่ะบัตเตอร์
ได้น้องของวิ่งหนี
เกือบตาย
เพื่อน
เติมไฟก่อนเลย
ดีนะที่รอดคนเดียวมาได้
บัตเตอร์วันที่3แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
หนูเมื่อไหร่จะปลูกผักได้เนี่ย
แต่หนูเจออันนี้
หนูชื่อเนียบนะหนูไม่ใช่ชื่อ
เอ้ ย
เตอร์โดนหมาย่อ
เนื้อ หนูชื่อเนียบ
แต่หนูมีอันนี้อยู่
หนูต้อง แม่รู้ไหมว่าหนูชื่อเนียบ ไม่เคยใครบอกว่าเป่าอ่ะ
เตอร์จุดแป๊บนึง
หมาน้อยของฉัน
เดี๋ยวไปกดโดน เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดไลค์ เตอร์หยุดก่อน
โอเค